สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานา วันนี้อัปเดต การสร้างบ้านอีกวันหนึ่งครับผม ว่าไปถึงไหนแล้วครับผม ตอนนี้ก็ฉาบปูนรอบๆหมดแล้วครับผม ก็เหลือไม่เยอะครับผม คาดว่า อีกวันหนึ่งน่าจะเสร็จฉาบปูนรอบบ้านทั้งในบ้าน ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ก็ ปิดเสียง สดไว้นะครับ เพราะน้องๆเขาเปิดเพลงฟัง <laughs> ก็ ครับ ตอนนี้ก็รีบทำงานกันครับผม ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้ว ก็นี่ถ่ายทำก่อนวันสงกรานต์ครับผม ก็คิดว่าวันที่ 13 วันสงกรานต์น่าจะเสร็จ ตอนนี้กำลังเร่งฉาบปูนกันอยู่ครับ เสียดายเปิดเสียงสดไม่ได้ครับผม เพราะเสียงเพลงดังมาก ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ถ้าวันที่ 13 ไม่เสร็จ ก็อาจจะเหลือนิดหน่อยครับผม ถ้าไม่เสร็จ เหลือก็เหลือไม่เยอะ เพราะร้านค้าอาจจะปิดอาจจะสั่งของไม่ได้ครับผม ช่วงวันสงกรานต์ จะสั่งมาเยอะก็ไม่มีที่เก็บครับ ก็ต้องทยอยสั่งครับผม ข้างหน้าก็ฉาบเสร็จแล้ว เหลือ แต่งปูนนิดหน่อย เหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็ฉาบหมดแล้ว เหลืออีกฝั่งหนึ่ง สวยไหมครับ ทำบ้านแบบสไตล์ง่ายๆ ลงทุนไม่เยอะครับ มีงบน้อยก็ทำตามงบครับผม เอาแค่พออยู่ได้ครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ช่วงนี้คลิปอาจจะออก ไม่ค่อยเยอะครับผม <laughs> เพราะมัวแต่ยุ่งๆอยู่ นี่ฉาบอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ก็อัปเดต การสร้างบ้านอีกวันหนึ่งครับ ก็เหลืออยู่ฝั่งด้านหลังครับ นี่ ด้านหลังนี่ก็วันหนึ่งก็น่าจะเสร็จครับผม ด้านในก็เสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือก็เหลือด้านนอกนี่ครับผม เหลือด้านหลังนิดหน่อย ฝั่งนี้วันนี้ก็เสร็จ เหลือแต่งปูนครับวันนี้ ฝั่งนี้ ก็เสร็จก็พรุ่งนี้น่าจะ ฉาบด้านหลังครับ